เพื่อเรียกขวัญกำลังใจให้มีความเชื่อมั่นและพละกำลังก่อนเปิดม่านแสดง เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ต้องทำพิธีคำนับครู สื่อจิตวิญญาณคนนาฏศิลป์ ถวายเครื่องสักการะเทพเทวดา รำลึกพระคุณครูอาจารย์ ทั้งครูอักษรกาบกลอน ครูหุ่นละครโขนหนัง รวมถึงทวดนวลทองสำลี ขุนศรีศรัทธา ครูพาโนรา ครูหมอตายาย ด้วยเป็นวาระพิเศษที่นาฏศิลปินสำนักการสังคีตกรมศิลปากร สัญจรมาแดนใต้ จัดแสดงทั้งโขนและโนราร่วมกัน แม้เป็นเวทีชั่วคราวมาเยือนด้วยสองชุดการแสดง หากระยะทางไม่เป็นอุปสรรคสำหรับมหรสพครั้งยิ่งใหญ่ ที่สำนักการสังคีตกรมศิลปากร สัญจรจากกรุงเทพมหานคร สู่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง นำศิลปะฉบับกรมศิลป์มาเปิดการแสดงในแดนใต้ มุ่งหมายวันแรกเป็นโขนรามเกียรติ์ชุดพระจักรีปราบกลียุค
การแสดงโขนของสำนักการสังคีตกรมศิลปากรที่สัญจรมาที่จังหวัดตรังในครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งที่มาชมกันค่ะ ก็เป็นนักเรียนนะคะ แล้วก็เป็นนักเรียนนาฏศิลป์หลายคนที่ได้คุยเนี่ยนะคะบอกเลยว่าไม่เคยได้ดูโขนมาก่อน ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมคะ
ใช่ครับ เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยครับ ของโรงเรียนทั้งทั้งหมดที่มา หนึ่งร้อยยี่สิบ คนทั้งครั้งแรกเลยครับ
วันนี้เห็นว่าคุณครูแจกการบ้านเป็นพิเศษด้วยอ่ะมีอะไรยังไงบ้างคะรุ่นพี่แนะนำหน่อย
อ่าอันนี้เป็นแบบโบรชัวร์ความรู้ต่างๆครับของเป็นหลักๆก็คือโครงงานนักรบวัฒนธรรมของโรงเรียนแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเพชรมสวด้วยครับก็ง่ายๆเลยครับเรามีให้เขียนว่าสิ่งที่คาดหวังก่อนที่จะมารับชมในครั้งนี้คืออะไรบ้างและสิ่งที่ได้รับหลังจากการมาชมในครั้งนี้ได้รับอะไรบ้างและสุดท้ายครับว่าเราประทับใจอะไรมากที่สุดใน อ่าการแสดงในครั้งนี้
คิดว่าครั้งแรกก็คือเหมือนที่บอกเลยค่ะว่าเก็บไว้ในใจแบบก็คือจารึกไว้เลยว่าแบบ ครั้งหนึ่งเราได้มาดูโขนแล้วก็คือที่จังหวัดตรังที่บ้านเกิดเรา
แม้แต่โกรธนั้นพระนางซึ่งเป็นมนุษย์ในร่างเทพยังสงวนท่าที ยังมีความนุ่มนวลอ่อนช้อยสวยงามอยู่ในตัว
เป็นธรรมเนียมก่อนเปิดม่านทุกครั้งเมื่อสัญจร การให้ความรู้ถึงอากัปกิริยาท่วงท่านาฏศิลป์เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ด้วยเป็นการแสดงที่ตัวละครหลัก พระนางยักษ์ลิง แสดงออกได้เพียงท่าทาง โดยมีเสียงพากย์เจรจาขับร้อง ประกอบวงดนตรีปี่พาทย์ เพื่อให้ผู้ชมรับอรรถรสและเข้าใจในศิลปะการแสดงที่มีมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา การแสดงชุดพระจักรีปราบกลียุคตั้งต้นด้วยตอนนารายณ์ปราบนนทุกข์ ปฐมบทก่อนกำเนิดทศกัณฐ์ที่นำมาสู่มหากาพย์ศึกระหว่างพญายักษ์กรุงลงกา และพระนารายณ์อวตารเป็นพระราม แย่งชิงนางสีดา เล่าย่อให้จบในสองชุดการแสดง ตื่นตาด้วยฉากแสงสีเสียงเต็มรูปแบบกว่าการสัญจรที่ผ่านมา โดยมีนาฏศิลปินนับร้อยชีวิตถ่ายทอดศิลปะการแสดงฉบับกรมศิลป์ ตามจุดมุ่งหมายโครงการสังคีตสัญจร คือการยกโรงละครแห่งชาติออกไปหาประชาชน
ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะ สนุกมากตื่นเต้นมากแล้ว ตอนที่ ลุ้นเปิดฉากอะเป็นฉากที่ลุ้นมากว่าตอนต่อไปจะเป็นอะไร ก็ถือว่าลุ้นมากค่ะ ชอบลิงมากเลยค่ะ
เรียนดนตรีไทยครับ นับถือเลยครับแบบสุดยอดจริงๆ เป็น ในเช่นแบบเรื่องแนวครับพี่เขาจะเล่นแบบเหมือนก่อนจะลงจบก็พี่เขาจะขยี้จะอ่าดันเสียงเพิ่มเสียงขึ้นมาครับ
ดีใจแทนเด็กๆด้วยนะคะที่ว่าได้มีโอกาสได้ชมการแสดงที่หาดูได้ยากแบบนี้นะคะบางทีการเรียนในห้องเรียนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากับการมาดูจริงๆด้วยตาจริงๆเพียงแค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะพาเด็กๆมาชมอีกอะนะคะ
ไม่เคยค่ะ ประทับใจมาก
สนุกมากเลยค่ะ
หนูชอบเอ่ออะไรทศกัณฐ์ค่ะ
หนูชอบหนุมานค่ะ
กำลังจะได้เรียนนาฏศิลป์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นอย่างนี้แล้วเป็นไงบ้าง อยากเรียนอะไรเป็นพิเศษไหม
อยากเรียนก็แบบพวก ท่าต่างๆค่ะรู้สึกว่าแบบมันสวยมากเลยค่ะ
ยุคปัจจุบันเปลี่ยนโลกเปลี่ยน เทคโนโลยีมันก็ต้องเปลี่ยนถูกไหมครับเพราะฉะนั้น เราจะทำยังไงให้ หาทุกสิ่งอย่างเนี่ยเข้ามาอยู่ในจุดจุดเวทีนะครับอยู่บนนี้แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราเอาสิ่งเหล่านี้มาแย่งซีหรือมาบดบังเรื่องของการแสดงก็ไม่ใช่ ทุกอย่างเราทำให้ทุกอย่างมาลงตัวแล้วก็สร้างความพอดีแล้วมันก็จะเกิดความน่าดู
โครงการสังคีตสัญจรสู่จังหวัดตรังยังนำการแสดงชุดรามกุฎอยุธยาปิดม่านการมาเยือนแดนใต้ด้วยความประทับใจ ตรึงใจทั้งผู้ชมและผู้แสดงด้วยเป็นครั้งแรกที่โขนและโนราสองศิลปะการแสดงของไทยที่เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติจากยูเนสโกได้อวดเอกลักษณ์ความงามของนาฏศิลป์สองแขนงบนเวทีเดียวกัน จนมีเสียงเรียกร้องถึงการจัดแสดงร่วมกันอีกครั้งในอนาคต
ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็อิ่มใจเป็นอย่างมากเลยครับที่ได้รับเสียงปรบมือจากผู้ชมครับก็อยากจะบอกว่าเอ่ออยากให้จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นอีกครับเพราะว่าเอ่อจะได้ส่งเสริมศิลปะการแสดงแล้วก็เอ่อมรดกทางภูมิปัญญาด้วยครับ
หลังจากที่โรงละครแห่งชาติปิดซ่อมนะครับ ก็นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีผู้ชมค่อนข้างจะเยอะ เทียบเท่ากับโรงละครแห่งชาติก็ได้นะครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับที่ ได้มาแสดงให้คนจังหวัดตรังได้ได้ดูโขนนะครับรู้สึกตื่นเต้นแล้วมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ ตอนแรกเราจะเอ๊ะจะออกมาดีไหมครับแต่พอเมื่อวานได้มาซ้อมแล้วรู้สึกว่า มันดีครับทั้งดนตรีทั้งนักแสดง ทั้งองค์ประกอบฉาก ทุกอย่างมัน มันดูดีแล้วก็ ผมอยากให้มี การแสดงแบบนี้อีกบ่อยๆหลายๆครั้งไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามีครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับอยากให้มีต่อไปเรื่อยๆ
นับเป็นปฐมบทแห่งการเชื่อมร้อยมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ศิลปินสองแขนงร่วมกันต่อยอดสร้างสรรค์ ส่งแรงบันดาลใจให้วงการศิลปะการแสดงไทยได้ผลิบาน งอกงามไปทั่วภูมิภาค อัญชลีโปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน